นี่คือเดลซี่โรดริเกสนะฮะ ตามที่ฟาริดซาคาเรียเขาเปิดประเด็นเนี่ยใน ซี เอ็น เอ็น ก็คือว่าเธอเนี่ยต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าว เพื่อที่จะไม่ให้สูญเสียความนิยมภายในประเทศ แต่ว่าเธอเนี่ยยอมรับสภาพไปแล้วว่าเธอจะเป็นหุ่นเชิดให้กับทรัมป์แล้วกองทัพเองก็ไม่สู้ เพราะฉะนั้นมันมีดีลนะฮะ มันมีดีล คุณไปฟังฟาริดซาคาเรียวิเคราะห์กันละกัน เขาวิเคราะห์ปลายเปิดแบบให้คุณคิดเอง แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะไม่ได้คุยเบื้องหลังดีๆกับรูบิโอแล้วเสร็จแล้วตอนหน้าเนี่ยเวลาคุยกับสื่อในเวเนจะต้องทำเป็นเหมือนแอนตี้อเมริกัน เธอมีความเป็นนักสังคมนิยมในทางการเมืองในประเทศตนเอง แต่ว่าเธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือปัจจุบันเชฟรอนก็คงจะมี footprint อยู่ในเวเนซุเอลาอีกหน่อยก็คงจะมีมากกว่านี้ แต่ว่านี่คือรองประธานาธิบดีที่ดีลเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกทรัมป์ไม่แน่ใจว่าจะโค่นมาดูโรได้หรือไม่ แต่ตอนหลังเจ้าหน้าที่ทั้ง ซี ไอ เอ และกระทรวงกลาโหมเขาให้ความมั่นใจ มันเป็นหนึ่งในภารกิจที่ง่ายที่สุดที่เคยลงมือโดย ซี ไอ เอ แล้วมันน่าเสียดายด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยดันไปลงทุนลงแรงทำ regime change ในประเทศซึ่งอยู่ในตะวันออกกลาง ซึ่งยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แล้วก็ไม่ได้อะไร อันนี้ลงทุนทำนิดเดียวฐานอเมริกันตายก็ไม่มีเผลอๆได้กินรวบบริษัทน้ำมันสัมปทานทีเดียวทั้งประเทศเยอะกว่าซาอุดิอาระเบียอีก อันนี้คุ้มผิดไหมผิด legitimate ไหมก็ไม่ชอบทำอ่ะแต่ legitimate legitimate ในในภาษาที่แปลว่าทำเสร็จแล้วไม่มีใครต้านทานได้ แต่ว่าผิดไหมผิดมโนสำนึกทวนที่จะบอกว่าอย่าทำแต่ว่าสหรัฐใช้อำนาจทำลงมือเรียบร้อยเต็มที่ คือผมไม่ได้ joke around นะ เวลาผมบอกว่าการใช้อำนาจแล้วสำเร็จ ผมไม่ได้บอกนะฮะว่าฝ่ายซึ่งใช้อำนาจสำเร็จเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำในสิ่งที่ดีงามนะฮะคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งซึ่ง legitimate นะฮะมันทำไปแล้วฮะและมันสำเร็จ และคุณไม่สามารถทำอะไรได้ คราวนี้มันมีกฎหมายระหว่างประเทศไหมมันมีบทวิเคราะห์เยอะแยะมากมายมันมันผิดอยู่แล้วละฮะแต่ประเด็นก็คือว่ากฎหมายระหว่างประเทศมันไม่มีความหมายไงเพราะว่ามันไม่มีศาลระดับระหว่างประเทศที่จัดการกับผู้ซึ่งละเมิดไง เอาง่ายๆถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยอ่ะและในเมืองไทยอ่ะมีกฎหมายเยอะแยะมากมาย แต่ปรากฏว่าไม่มีกระบวนการยุติธรรมซึ่งจะรับผิดชอบในการดำเนินคดีผู้ซึ่งละเมิดกฎหมายถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะพูดถึงว่าถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยอ่ะแล้วมีกฎหมายเยอะแยะมากมาย มีรู้กี่ฉบับเลยส่วนที่สัญญาลงนามกันตรึมเลยอ่ะระหว่างทุกครัวเรือนอ่ะเสร็จแล้วไม่มีระบบยุติธรรมซึ่งเป็นศาลซึ่งจะวินิจฉัยคดีให้คุณนั้นติดคุกติดตารางอ่ะถ้าประเทศไทยเป็นแบบนั้นก็คือว่ามีกฎหมายเยอะแล้วก็ไม่มีศาลนั่นคือโลกเพราะฉะนั้นเวลาเขาบอกว่ามันไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศในสากลโลกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีมันมีแต่ว่ามันไม่มีศาลซึ่งจะบังคับใช้ในการบังคับให้ผู้นำของประเทศซึ่งละเมิดกฎกติกาเหล่านี้ต้องไปติดคุกติดตาราง เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับโลกเนี่ยมี body of law ก็จริงแต่ว่าไม่มี judicial practice ที่มีเขี้ยวเล็บที่เอาประมุขแห่งรัฐของประเทศซึ่งมีอำนาจอย่างแท้จริงอย่างสหรัฐอิสราเอลและรัสเซียเนี่ยติดคุกติดตารางได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกเลยว่าคุณไม่ต้องไปเสียเวลาถกว่ามันผิด international law หรือเปล่า กูรู้อยู่แล้วงานนี้ที่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยแล้วรักษากอบกู้เกียรติยศให้กับ ซี ไอ เอ และผมบอกเลยว่างานเนี้ยฮะอย่างเงี้ยค่อยเรียกว่า ซี ไอ เอ เว้ยอย่างเงี้ยค่อยภูมิใจ ไม่ใช่แต่ละภารกิจที่ล้มเหลวในอดีตในคิวบาในยุคสมัยที่สู้กับคาสโตรไม่ได้ เสื่อมเสียเกียรติยศของสำนักข่าวกรองกลาง เมื่อคืนเป็นวันเอาคืนเกียรติยศให้กับสำนักข่าวกรองกลาง อย่างนี้เขาเรียกว่าภารกิจ Operation Absolute Freaking Resolve อย่างนี้ค่อยเรียกว่าสำเร็จงาน ไม่มีทหารอเมริกันตายแม้กระทั่งหนึ่งคน ส่วนทหารที่ตายปรากฏว่าเยอะที่สุดเป็นทหารที่เป็นกองกำลังคอยพิทักษ์ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประธานาธิบดีมาดูโร ซึ่งไม่ใช่ทหารเวเนซุเอลา เป็นทหารคิวบาได้รับการจัดสรรจ้างมาเป็นพิเศษตายไป สามสิบถึงสี่สิบ คน สรุปก็คือว่าที่ผ่านมามาดูโรเนี่ยมีกองทัพซึ่งอ่อนแอ เสร็จแล้วจ้างบุคลากรซึ่งเป็นทหารรับจ้างของประเทศอื่น มารับใช้มาดูแลตนเอง เมื่อคืนนี้โดนทหารอเมริกันจัดการตายไป สามสิบ กว่าคนทหารคิวบา เพราะฉะนั้นทรัมป์เลยบอกไงฮะว่าคิวบาอย่าซ่ามาก ถ้าจะมี icing on the cake ถ้าจะมี cherry on top ถ้าจะมีผลงานชิ้นโบแดงที่แท้จริง ที่จะสถาปนาให้ทรัมป์เป็นสุดยอดประธานาธิบดีสหรัฐ ยิ่งใหญ่ไปกว่าประธานาธิบดีคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นบุชหรือ เจ เอฟ เค ก็คือการยึดอำนาจและการเปลี่ยนแปลงการปกครองในคิวบาได้ แล้วส่งมาโกรูบิโอไปเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ Viceroy อย่างไม่เป็นทางการ ใจเย็นๆผมพูดเล่น แต่คนที่ไม่พูดเล่นคือทรัมป์ พอทรัมป์เนี่ยขึ้นเครื่องบินแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่า เฮ้ยระวังนะ ประเทศถัดไปเนี่ยถ้าไม่ใช่โคลัมเบียก็คิวบา ยังไม่ใช่กรีนแลนด์ นิโคลามาดูโรไปที่ศาลในแมนฮัตตันยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะฮะ กลายเป็นว่ามาดูโรเลยมีโอกาสที่จะได้รับคะแนนจากประชาคมโลกเลยว่าเป็นคนซึ่งถูกกลั่นแกล้งถูกกระทำการที่ทรัมป์จัดการกับมาดูโรเช่นนี้เนี่ยมันเปิดโอกาสให้มาดูโรกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ เพื่อสิทธิเสรีภาพทั้งๆที่เวลาเขาปกครองประเทศเขาเองเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์แห่ง autocratic leader ซึ่งใช้กำลังกับฝ่ายตรงข้าม มัน work ไปในทางซึ่งทำให้ legacy ของมาดูโรดีขึ้น แต่ว่าทรัมป์ก็อาจจะไม่แคร์เรื่อง play นี้นะฮะเขาแคร์เรื่องการใช้อำนาจในการมอบสัมปทานน้ำมันให้กับบริษัทอเมริกันมากกว่า คือเราพูดถึงประเทศซึ่ง prime นะฮะ แล้วก็ zoned แล้วก็มีผู้นำซึ่ง warn สหรัฐ warn ทรัมป์มาเป็นเวลาหลายเดือนหลายปี คืออเมริกาเนี่ยในกรณีของ Monroe Doctrine ที่ใช้ Roosevelt Corollary และในรอบนี้คือ Trump Doctrine ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ของ Roosevelt Corollary เนี่ยนะฮะคือถ้าอยู่ในอเมริกาตอนกลางหรือตอนใต้ถ้าไม่ warn จริง ๆ อย่างนอริเอกาเนี่ยจะไม่มีการลงมือ ในรอบนี้เนี่ยได้มีการส่งสัญญาณไปแล้วว่าต้องการสัญญาให้กับบริษัทน้ำมันสหรัฐ แบบที่เคยมีในอดีต แบบที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเวเนซุเอลา ไม่ใช่บริษัทพลังงานแห่งชาติของเวเนซุเอลา ซึ่งทำให้ประเทศเวเนซุเอลามีความยากจนลง Multinational Corporation เข้าไป dig oil transfer technology ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพลเมืองท้องถิ่น ไม่ใช่เข้าไปและทำให้พลเมืองท้องถิ่นมีความยากจนมากขึ้น ตามที่เป็นวาทกรรมผิดๆของนักการเมืองในลาตินอเมริกาหลายประเทศรวมทั้งในเวเนซุเอลา ที่ผมพูดไม่สุดโต่งนะฮะมันแค่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามบางทีสิ่งที่คุณได้ยิน แต่มันจำเป็นต้องได้ยิน ถ้าคุณต้องการเข้าใจว่าทำไมจู่ๆทรัมป์เนี่ยเขาโอ้อวดว่าเดี๋ยวจะเอาโคลัมเบียด้วย
I will say this about Greenland. We need Greenland from a national security
เดี๋ยวคิวบาโดนด้วย
situation. It's so strategic.
เดี๋ยวกรีนแลนด์อาจจะโดน
Right now, Greenland is covered with Russian
ด้วยคุณดูหน้าตานักข่าวนี้ นักข่าวคนนี้เป็นผู้
and Chinese ships all over the place.
หญิงหน้าตา ดีลุกขึ้นยืน ถามทรัมป์
We need Greenland
บนเครื่องบินชวนคุย
from the standpoint of national security.
ทรัมป์ก็เลย show off อวด
And Denmark is not going to be able to do it.
ต่อคุณอยาก เข้าใจที่มาใช่
I can tell you.
ไหมฮะว่าทำไมเนี่ยมัน มีชื่อประเทศกรีนแลนด์โคลัมเบียและคิวบาโผล่มาหลังจากที่ขึ้นเครื่องกลับเนี่ย
You know what Denmark did recently? Was the security agreement.
จากภารกิจ
They added one more dog sled.
รอบล่าสุดนั่นเนี่ยแหละฮะนักข่าวผู้หญิงคนนี้ฮะสาวคนนี้แหละคุยกับทรัมป์ทรัมป์อารมณ์ดีทรัมป์ก็ชวนต่อบอกว่าเดี๋ยวพี่ยึดอีกสามประเทศ
It's true.
ผมเพิ่งฟังคลิปนี้สนุกมากนะฮะไม่มีอะไรมาก อย่างที่ผมบอกผมแยกแยะนะฮะกรีนแลนด์อยู่ฝั่งเดียวกันกับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว เขาเป็นมิตรเขาไม่ควรที่จะถูกกลั่นแกล้ง เพราะฉะนั้นผมแยกแยะระหว่างศัตรูกับมิตรศัตรูของสหรัฐเนี่ยชัดเจนที่ผ่านมาเนี่ยเวเนซุเอลาคิวบาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจัดการไป รัสเซียก็เช่นเดียวกัน วันที่ทั้งหมดนี้จะจบลงเนี่ยนะฮะด้วย Epic Clash เนี่ยก็คือวันที่ทรัมป์ตื่นมาแล้วเข้าใจว่ารัสเซียคือศัตรู รัสเซียไม่ใช่ศัตรูของคนไทยนะแต่รัสเซียคือศัตรูของสหรัฐ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์มีหน้าที่จัดการกับรัสเซีย ผมไม่ได้เชียร์ให้ไทยไปทำอะไรกับรัสเซียนะ อันนี้ผมสวมหมวกยังกี้อยู่นะฮะ ไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดนี้คือผมสวมหมวกยังกี้นะฮะ คุณไม่ต้องมาเถียงกับผมนะฮะว่าทำไมปลื้มไปเชียร์ทรัมป์ เพราะที่ผมพูดอยู่ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ผม มันเป็นบทที่ผมสวม ก็ผมบอกแล้วผมเป็น method news analyst ผมต้องเป็นอะไรผมก็เป็นสิ่งนั้น และผมเป็นได้ มันเป็น performance